อุ๊ยแม่ รีบมาเคลียร์ด่วน เพจดังจับโป๊ะผัวเมียสายแซบอันฟอลโล่ไอจีกันแล้ว ก่อนหน้านี้เพจเจ๊มอย108ได้ออกมาหย่อนระเบิด โพสต์ข้อความว่า กูจะไม่ตัดสินใคร เลิกหรือไม่เลิกจากการอันฟอลโล่หรือโพสต์อะไรเศร้าๆอีกแล้วแฮชแท็กผัวเมียสายแซบก็เช่นกัน และล่าสุดค่ะ แฟนเพจ Facebook อรรถรสก็ได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นดังกล่าว และจับโป๊ะไปที่คู่ของอุ้มลักขณากับสามีบอลเพราะดูเหมือนว่าในตอนนี้ทั้งคู่จะอันฟอลโล่กันแล้ว โดยเพจดังได้เขียนแคปชั่นว่า เมื่อเจ๊มอย108ได้ออกมาหย่อนคำใบ้ผัวเมียสายแซบอันฟอลโล่ขาเผือกอย่างแอดก็ตามส่องสิจ๊ะว่าใคร ซึ่งหนึ่งในนั้นที่ชาวเน็ตหย่อนคำใบ้มาก็คือสาวอุ้มลักขณาฉันนี่ก็ว่างๆเลยไปตามส่องว่าจริงๆหรือเปล่า คุณพระจริง เขาอันฟอกัน แต่ว่าแต่อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเขาเลิกกันนะจ๊ะผัวเมียบางคนไม่ได้เป็น friend กันยังมี งานนี้รอสามสาวอุ้มดีกว่า หมายเหตุฉันทำการบ้านให้พวกเธอแล้วนะลูกเพจ งานนี้อย่างไรก็ตามค่ะ รอแม่อุ้มมาบอกเองจะดีกว่าค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ